สวัสดี
จ้า
นี่เราอยู่ในแมป
99คืนในป่า
99 คืนในป่านะครับทุกคน เราไปลุยกันเลยดีกว่านะ
ก็นี่ไงหนูกระโดดอยู่
ไหนอะ อ๋อนี่ไงเจอแล้วปะ
เราแต่งถูกไหม
เรามาดูกันนะครับทุกคนว่าเราจะอยู่ได้กันกี่คืนใช่ไหมเสมอ
ใช่แล้วแป๊บนึงหนูขอดูกันว่าจะเอากี่คน
เราจะเอาให้มันถึง100 วันเลยไหม
เอา
เอาเลยเหรอ
เอา
แล้วต้องหาเพื่อนมาช่วยเลยนะเพื่อนมาเข้ามาเพื่อนเข้ามา
เพื่อนอุ้ยเบคอน
มาเลยจ้ามาเลยจ้าเชิญทางนี้เลยจ้าเพื่อนจ้า
ได้สิ
เฮ้ยเพื่อนออกอ่ะมาเพื่อนมา เฮ้ย ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ เพื่อนมาไม่ทันเลย
ทันไหมอ่ะ
ไม่ทันอ่ะ
99คืนในป่าแห่ง
อยู่รอด 99 คืนการค้นหาผู้สายเด็กๆจะช่วย
ต้องไปช่วยเด็กด้วยนะ
โอเค เรามา2 คนอ่ะ
ไม่ใช่เรามา3 คน
ไหนอ๋อนี่ไงโอเค
เว้ยเขาน่าจะเข้าทันนะ
โอเคโอเคไปลุยกันเลย
อันดับแรกหนูจะไปตัดไม้
โอเคเราต้องช่วยกันนะครับทุกคน
มีแค่3คนเองอ่ะ
ห้ามให้กองไฟดับเป็นอันขาดใช่ไหมเสมอ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่มีกองไฟก็คืออันตรายมากครับทุกคน
ถ้ากวงมาแล้วหนูล่อให้เอง
โอเค
แล้วพ่อไปตัดมาแล้วก็เอาไปใส่กองไฟนะ
ก็ตัดไม้ก่อน
โอเคไหม
โอเค
แป๊บ ไปไหนดีนะ
โอเค
นี่
ช่วยกันตัดไม้เลย
อ้าวทำไม เพื่อนเราไม่ขยับอ่ะ
หืม
ทำไมเพื่อนเราไม่ขยับ
หรอ
เพื่อนเรา
ทำไมอ่ะเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน อย่าลืมหาอาหารด้วยนะ
หนูใส่เอง
โอเค โอเคไปอ้าวเพื่อนไม่ขยับจริงอ่ะ
ไม่ใช่
เพื่อนหลุดหรือเปล่าอ่ะ
เน็ตหลุดเหรอ
ใช่อ่ะ
แล้วเพื่อนออกไปหรือยัง
ถ้าเรา2 คนเราจะอยู่ได้กี่วันเนาะเราอ่ะ ตัด
งั้นหนูเปิดกล่องก่อน
เดี๋ยวเราต้อง แล้วเด็กอยู่ไหนอ่ะ แล้วมึงรู้จักที่เด็กไหมที่เด็กอยู่อ่ะ
เอาเมื่อกี้อยู่ในถ้ำ
เด็กอยู่ตรง อยู่ในถ้ำเหรอ
ใช่เราต้องไปช่วยเด็กมันจะมีตัวร้ายอยู่ด้วย มันจะเป็นหมาป่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอ ซับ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  ซับซับซับ
เราไปหาอาหารเหรอ
ใช่พ่อซับกระต่ายกัน พ่อก็จะเอานี้ไหนล่ะคน
นี่แล้วหนูใช้เครื่องบุดก่อน
เหรอ
นะครับ
เอาคนที่แบบว่าให้เราแลกอันนี้อยู่นี่ไม่มา
เขายังไม่มา
ใช่ พ่อตัดต้นไม้ต่อ
ถ้าเอาต้นไม้ไม่ใส่ในนี้หน่อยได้ไหม ว่าเราจะได้คราฟอะไรด้วย
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพ่อไปนะ
ว่าเราจะได้คราฟอะไรด้วย
หรอ
ใช่
ตรงไหนนะ
ตรงนี้
นี่เหรอ
ใช่แล้วเอาไม้ไม่ใส่อ่ะเอาไม้ไม่ใส่
ใส่ตรงนี้ โอเคยังไงเอา เดี๋ยวใส่กองไฟแล้วด้วย
หนูไม่กลัวกลางคืน
อ๋อ
คุณพ่อกลัวไหม
ว้า
แต่หนูไม่กลัว
จะอะไรนะเดี๋ยวเจ้ากวางผาตาแดงอ่ะเจ้ากวางป่านจะมาไหมอ่ะเขาจะมากันทำร้ายเราไหมอ่ะ
แต่เราต้องเอาใส่กองไฟด้วยนะเผื่อมันจะดับอ่ะ
เหรอ
ใช่
ใช่เราต้องระวังด้วยอ่ะ
หนูไม่ระวังหรอก หนูเข้าบ้านหนูไม่กลัว
ไม่ระวังกองไฟเราจะดับอ่ะ ตื้อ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 
วันนี้หนูไม่กลัวแล้ว
โอเค เราต้องปลูกต้นไม้ไปใกล้ๆเราเลยให้มันเยอะๆเลยอ่ะ
นี่เมื่อกี้มีเสียงอะไรอะฮะ
หืม
เมื่อกี้เสียงกวางเหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้พ่อเจออะไรเห็นอะไรแวบๆไม่รู้อ่ะ
กวาง
ใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นหนูเห็นกวางเต็มๆเลย
เจ้ากวางเหรอ เหรอ
พ่อหนูอยากได้กำแพงเป็นแบบนี้ได้ไหมพ่อมาดู
หืม
พ่อหนูอยากได้กำแพงแบบนี้ได้ไหม
โอเคจากนั้นเราต้องหาไม้ใส่กองฟืนเราด้วยอะ
ไม่ใช่กองฟืนกองไฟ
<laughs> เราใส่กองไฟเราด้วย
ใช่ไม่ใช่ใส่กองฟืนนะ
<laughs> เออ ใส่ตัวนี้เหรอไม้ใส่ตัวนี้เหรอ
ใช่แล้ว
โอเคยังไงโอเค
แต่หนูนี่คนนี้มาแล้วแต่หนูจะเอาเป็น
อะไรอะ
ที่ เป็นขวานอะ ใหม่อันใหม่
อะไรอันใหม่
ก็เป็นขวานไง
เหรอ
เนี่ยที่มันจะเป็นแบบเนี้ย
พ่อค้าขนสัตว์มาถึงแล้ววันนี้เขาบอกว่าพ่อค้าขนสัตว์มาถึง พ่อค้าขนสัตว์อะไรอะ
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่รู้
เหรอ ไม่รู้ไม่รู้เหรอ
ใช่
เดี๋ยวดูที่ไหนพ่อค้าอ๋อนั่นไงพ่อค้า
แค่แต่หนูเอาเป็นไอ้นั่นมา แต่หนูเอาเป็นขากระต่ายอะมาเอามาให้คนนั้นแล้ว
เท้ากระต่ายใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเอาเท้ากระต่ายไปให้เขาก่อนเขาจะได้ไปอัปเกรดกระเป๋าพ่อไง
ใช่
นี่ไง
แต่หนูอัปเกรดแล้วนะ
พ่อเอากระเป๋าแล้วทีเนี้ย
แต่ตอนนี้หนูอัปเกรดแล้วนะ
โอเค
หนูจะใส่อันนึงแบบนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้อีกอันนึงแบบนี้
โอเค พ่อตัดต้นไม้กัน
ต้นไม้กันนะ ให้ครับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
เหรอ
ใช่
เราต้องหาต้นไม้ไปปลูกไว้ใกล้ๆเราให้มากที่สุดอะ
เอาปลูกไว้ข้างหลังเลยปลูกไว้ข้างหลังอะ
ปลูกไว้เลยเนี่ย
ปลูกไว้ข้างหลังอะ
เนี่ย
ข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ย
จ้า
แล้วหนูปลูกให้เองนะพ่อถ้าพ่อเจอแบบเนี้ย
จ้าโอเค ตัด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  แล้วเพื่อนอีกคนนึงไปไหน
ก็จะออกแล้วนะ
ฮะ
จะออกไปละ
เพื่อนออกแล้วเหรอ ไอ้เพื่อนไม่มาช่วยเลยเนี่ยใช่ไหม แล้วเราจะอยู่ได้กี่วันเนี่ย ตาย เราจะอยู่ถึงกี่วันเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเราหาเสบียง
พ่อเอามาไม่ใส่เครื่องอันนั้นด้วยนะ โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บเสบียงแล้วก็เก็บไม้ให้มันเยอะๆก่อนนะครับทุกคน
ก็ แล้วก็เอาเหล็กมาใส่ด้วย
เดี๋ยว เราค่อยไปหาเด็กเนาะโอเคไหม
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยไปหาเด็ก
หนูเจอหมาป่าด้วย
รอ เตรียมไม้ไว้เยอะๆก่อน เมื่อทำไอ้ เดี๋ยวนะพ่อเก็บไม้ก่อนนะพ่อตัดต้นไม้เยอะๆก่อนนะ เพื่อเตรียมสร้างบ้าน
เจอม้าด้วย
โอเค โอเคมาแล้ว
เมื่อกี้หนูเจอหมาป่า
รอ
ไม่อยากฆ่า
หืม รอ
ใช่แล้ว
เขาอะไรนะที่ไหนสักแห่งในป่าลึก อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นเด็กหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
เป็นแล้วเป็น
เหมือนแบบว่าเป็นหัวหน้าเผ่าโจรอ่ะ
อย่าบอกนะว่า
เหมือนว่าเป็นเหมือนหัวหน้าเผ่าโจรเลยอ่ะ
แล้วหนูจะตกปลาอยู่อ่ะ
หืม
แต่หนูก็จะตกปลาอยู่
ตกปลา
ใช่แต่หนูจะเอามาใส่ตรงนี้ด้วย
เอาเลยพ่อตัดต้นไม้ก็ เพิ่งวันที่3เองอ่ะ
ใช่
<laughs> น่าจะอีกนานไปเลย เพิ่งวันที่3เองนะครับใช่ไหมเมื่อ
ก็เอาถึงไหนก็ได้เอาถึงไหนอ่ะเอาถึงไหนก็ได้
เหรอ เหรอ
ถ้าเป็นล้านล้านเนี่ยคือมันนานมากเลยนะเนี่ย
อืมก็นานมากอะ
อันนี้หนูจะเอาเบ็ดตกปลา
เดี๋ยวเราพ่อดูแผนที่ก่อน
เอาเบ็ดตกปลาก่อนแป๊บนึง
เราต้องไปบ้านหลังแรกก่อนหรือเปล่า นี่ไง
พ่อแล้วหนูไปตก
นี่ใครอะซัมเมอร์เหรอเมื่อกี้อะ ใช่ซัมเมอร์ไหม
หนูจะไปตกปลาเนี่ย
อ๋อโอเคซัมเมอร์
เมื่อกี้หนู ไปทาง มาหยิบปลาหนูนะ
พ่อดู อันนี้เราบ้านหลังนี้ใช่ไหมเราต้องไปฝั่งนี้
จะเอา ถ้ามันดูหนูตกปลาสิ
แป๊บนึงนะพ่อไปหาบ้านหลังนี้กันนะ
โอเค
ตามซัมเมอร์ซัมเมอร์พาเข้าไง
ไป
บึ้มไป ไปกองไฟ
เมื่อกี้พ่อพูดผิดเหรอ
ใช่
นี่ค่ะได้อีกแก้ว
หืม
ตอนนี้เรามีกำแพงแล้วนะ
โอเค
ดูทางนั้นสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปทางนี้ ดูสิ
ว้าวตอนนี้เรามีกำแพงไงกำแพงเราเยอะแล้ว
ใช่ จะทำที่เก็บของด้วย
โอเค
เอาใส่ไปในนี้ด้วย
ใส่เลย พ่อกลัวมันไฟมันจะดับอะ กองไฟอะ ใส่กองไฟด้วย ตอนนี้ต้นไม้เราน่าจะเยอะพอ เราต้องหาอาหารเดี๋ยวพ่อไปหา อาหารก่อนนะ
โอเคได้แล้วหนูจะไปตัดต้นไม้แบบ
อุ้ยมาป่า
หมาป่ามันใจร้ายเลย
ต้องจัดการกระต่ายอย่างเดียวเลยอะหมาป่ามันกัดแรงมากอะ
แล้วหนูจะตัดให้เอง
ระวังนะ
แต่หนูไม่เป็นไรนะ
ไหนหนูอยู่ไหน
แต่หนูไม่เป็นไร
อ้าวซัมเมอร์สุดยอดจังอะ
ก็หนูก็ดูดิ ดูสิ
ว้าวหนูมีขนไหมเหรอ
แต่
อ๋อ ระวังกองไฟด้วยนะ
โอเค ถ้าเดี๋ยวพ่อจะไปนะ จะตัดไม้ให้เยอะๆเลย
มาป่า นี่
พ่อไม่เสียหนู
อะไรอ่ะ
ถ้าเป็นเสียบัตรเดี๋ยวแสดงว่าจบ
พ่อกำลังกลับ
ก็ตัดกลางคืนด้วย นั่นเลย ว่าแล้ว
มาแล้ว
ว่าแล้วเชียว
มุ่งหน้าเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วระวัง
เตรียมอาวุธของพ่อเลย
เตรียมแล้ว มาเลย
นั่น
มาแล้ว
พ่อจะการตัวอื่นนะ
นี่ไงช่วยกันเลย โอเคตัวต่อไปเฮ้ยเฮ้ยมีกวาง กวางป่า
ช่วยกัน
ช่วยกัน ระวังระวัง เอ๊ะเลือดหนูเลือดหนู เลือดหนูเลือดน้อย โอเค
ต้องเอาเนี้ยไปใส่ตรงนี้
อันไหนอ่ะ
นี่ใส่ตรงนี้ตรงนี้โดนใส่แล้ว
โอเค ไหนอาหารนะ นี่นะ
มีแค่3ตัวเองอะ ถ้ามีแค่3ตัวเองก็น้อยเลย
โอ้มันมาแค่นี้เดียว
นี่เอาไปใส่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไม่รอด ยังไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ไหนอะ
เมื่อกี้ใช่ไหมไม่ใช่ เราหาอาหารก่อน
ถ้ามีคนมาแล้วนะหนูเอาไปแลกก่อนนะ
โอเค
อันนี้คือวันที่5อันนี้ วันที่5แล้วนะ
โอเคเพิ่ง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาเป็น หอนี่ไง
หืม
มันเขียนว่าหอล่ะ
ผิวหมาป่าใช่นั่นแหละหอก
นะ ฝนตก
ฝนตกฝนตก พ่อค้าขนสัตว์วันนี้มาถึงแล้ว ผิวหมาป่าพ่อต้องหาโอเค
แต่หนูเอาไปแลกแล้วนะ ต้องไปเอาไม้ออกไปใส่ตรงนี้เลย ใช่คน
ไม้ไม่ได้นะไม้ตรงไหน ตอนนี้เราตัดยังไม่ได้เพราะว่ามันเป็นฝนตกต้องรอให้มันฝนหายตกก่อน
อันนี้มันหมุนตลอดเลย
เพราะว่ามันต้องมาหลายๆคนน่ะมันถึงจะได้ หลายวันน่ะ ถ้าอย่างนี้เรายังไม่ไปไหนเลย ใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้อยู่นี่เหรอ เข้ามาตรงนี้
เฮ้ยมาสีฟ้าจริง ถ้ามันเป็นสีฟ้า
เหรอ เฮ้ยหมาป่า
มาป่ามาอีกแล้วเหรอ
เอาดูสิ บ้านหมาป่า
ไม่พ่ออย่าไป เอาฝนไฟตกแล้ว ไฟก็จะดับ รีบตัดต้นไม้เร็วพ่อ
อืม เรียบร้อย
แต่ว่าวันนี้เราสวยลงมาทำไม ไฟจะดับเนี่ยหนูรีบเอาใส่กับ
เราใส่เลยหนูตัดต้นไม้ใส่เลยลูก
หนูใส่แล้วอ่ะแต่มันไม่พอ พ่อรีบตัดต้นไม้มาช่วยหนูหน่อยได้ไหม
พอได้ขวาน โอเคพ่อกำลังกลับ กำลังไปพ่อกำลังไป
พ่ออยู่ไหนเนี่ย
พ่อ หมด ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว อุ้ยยังไงตัวเก่าอุ้ย เสือ ใส่เลย
ไปหน่อยได้ไหม แต่ดีนะที่เรา
โอ้ ต้องหาตัดไม้ตัดไม้
ตัดไม้รอเลยแล้วหนูจะตัดไม้แล้วก็เอาไปใส่เครื่องบุตร
เดี๋ยวนะ อันนี้เราก็ไม่โตสักทีอ่ะ กลางคืนซะด้วยพ่อไม่มีไฟฉายอ่ะ
แต่หนูมีนะ
เหรอ
แต่หนูสั่งตามพ่อก็ได้ จะได้ความสว่าง
โอเคไป พ่อตัดเอง
แต่มันจะมีแบตด้วยนะ ถ้ามันคือไม่มี
เหรอ
ใช่หนูต้องพักมันด้วย
โอเคไม่เป็นไร
ก็ใช้ อันนี้ก็ได้นะ
ใช้หอกเหรอ
ใช่เอามาจากการโจรอะ
หอกไว้ใช้แบบไอจัดการหมาป่าดีกว่าเพราะมันนั่นนี่ไงฝนตกอีกแล้วอ่ะ ไฟเราจะดับอีกเนี่ย
แต่หนูมีอะไรให้ดู
หืม
แต่หนูมีช่วยเหลือเลย นี่ไง นี่
โอเค
ได้อยู่ได้อยู่ป่ะ
ได้อยู่โอเค
ไปตัดมาแล้วก็เอาไปใส่เครื่องบุตร
โอเค
คือวันที่8แล้วนะพ่อ
โอเค
เริ่มไกลขึ้นแล้วอะ
จ้า มันเดี๋ยวหนูจะเพิ่งตัดหนูจะเพิ่งตัดด้วยฟ้าผ่า
ใช่
หนูจะเพิ่งตัดเพราะว่ามันไม้มันเปียกมันก็ใส่กองไฟไม่ได้
ใช้เครื่องบดเนี่ย
อ๋อหนูใส่ข้างบนเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะเอามาใช้เครื่องบดแต่
ไฟเราดับอีกแล้ว แล้วเอาไม้ตรงนั้นใส่ได้ไหมอ่ะ น่ะไม้ตรงนั้นอ่ะใช่ ใส่กองไฟอ่ะ อุ้ยฟ้ากองไฟเราจะดับ กองไฟเราจะดับอีกแล้วครับทุกคนเสมอมีไฟไหม
อาหารหนูจะหมด
เสมอระวัง เอ้ย ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว กองไฟเราอยู่ไหนอ่ะ เราไม่มีไฟครับทุกคน นี่อาหารอยู่นี่
นี่ไม่เป็นไรเรามีอาหารตรงนี้อยู่
ต้นไม้ต้นไม้อยู่ ต้นไม้อยู่ไหน
นี่เรามีอาหารตรงนี้อยู่
ตัดต้นไม้เลยเร็วเร็วเร็วตัดต้นไม้
ท่านจ้าหนูจะเก็บอาหาร
โอเค โอเค ตัดต้นไม้ด่วนตัดต้นไม้เลยด่วนเลย
ตัดต้นไม้ด่วนเลยเหรอ
ใช่
เคได้
เพราะว่าไฟ
หนูรับทราบเลย
เพราะว่าไฟเราหมด ตัดต้นไม้ด่วนเลยจ้า แต่อาหารเรามีอยู่ใช่ไหม
อ่ะ ใช่ ไฟไม่เหลือเร็ว
ไฟไม่เหลือแล้วตัดเลยตัดเลย
ตัดแล้วแต่หนูหิวหนูกินก่อน
โอเคโอเคระวังด้วยระวังด้วย
หิวเกิด
หิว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 
ไปหิวเหรอ ไฟจะดับแล้ว
ไฟจะดับแล้วทุกคน
ตอนนี้พ่อถ่ายคลิปอยู่มันเนี่ย
ถ่ายอยู่
เฮ้ยเราจะเป็นลมแล้ว
เฮ้ยกลางคืน
ถ้าเป็นเสียงแบบนี้โจก็จะมาเราต้องใช้อาวุธแบบไอ้นั่นอะแบบ
เดี๋ยวนะ นี่พ่อได้แผ่นโลหะมา
เป็นโลหะเหรอ
ใช่เนี่ย
พ่อไฟดับหรือยัง
ยัง นี่พ่อใส่เยอะเลย
ขอบคุณนะ
เฮ้ยอะไรอะ
ท่านเราต้องเตรียมอาวุธแล้วนี่ไงอาวุธ
โจรป่า โจรป่าคราวนี้มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
มาแอบตรงนี้มาดูตรงนี้
พ่อหิวพ่อหิวมีอาหารไหม
นี่
โอเคโอเค มันมาแล้วมันมาแล้ว
พ่อ
แต่พ่อหิว พ่อขอกินอาหารก่อน อุ้ย ซัมเมอร์ กินพ่อขอกินอาหารก่อน
ฮะ
อะไรลูก
พ่อดูหนูจะก่อน
ฮะ เฮ้ย อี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  เฮ้ย เรียบร้อย เราสองคน ได้8 วัน <laughs> แค่นี้ก็เก่งแล้วใช่ไหมเสมอ ว่าเรามาสองคนน่ะ
มันต้องเพิ่มอีก
ไม่เป็นไรครับทุกคน
แต่ไม่มีใครเลย
แต่ก็สนุกมากนะเสมอใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว
เดี๋ยวไว้ เจอกันแมปต่อไปเนาะโอเคไหม
โอเค
โอเคสำหรับแบบนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดี
ดีจ้า